ถ้าวันนี้ผมได้เวอร์จีฟันได้ผมจะเลิก stream เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ตลอดชีวิตโบ ผมผมบนละไมจีผมบนละ What a meta speed boost <laughs> What a meta speed boost รถไฟบิวเบาทุกคน แปดสิบหก สองอัน สามอัน แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด หกอันเหรอ ผมบอกว่าเขาบอกว่าราคาประมาณ ห้าแสนใช่ป่ะ ราคาประมาณ ห้าแสนเรตติ้ง แปดสิบหก พร้อมกับ Rapid ทอง แต่การ์ดนี้มัน แต่การ์ดนี้มันทำมาไว้เผื่ออนาคตไงโบ มันคือแบบมันออกราคามาเผื่ออนาคตอะถ้าถ้าคุณมีใจรักใน Athletic Bilbao แล้วก็ speed boost นะเว้ยโบก็ก็จัดได้นะเว้ยแชท ถ้าคุณมีใจรักในการ speed boost แล้วก็ Athletic Bilbao ก็จัดได้นะ แต่ถามถ้าถามผมทำไหมนะโบ ถามผมตรงนี้นะแชท ผมตอบตรงๆเลยแชท ผมไม่ทำไมจี ลามีนยามาวใช่ไหมลามีนยามาวเหมือนจะสองแสนต้นๆปะสองแสนนิดๆใช่ปะแปดสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ด Damn ลามีนยามาวโบ Damn เล่นปีกได้สองข้างทุกคน inside forward กับ winger โอ้โห เล่นปีกได้สองฝั่ง เห็นเขาบอกว่าบ่นที่composure เจ็ดสิบกันโบ ยิงเป็นลั่น จับบอลเป็นลั่นมาน้องคนนี้ skill move สี่ weak foot สามสำหรับการราคาแบบราคา fodder สองแสนนะเว้ย โดยที่คุณไม่ได้playstyle plus แล้วคุณก็ได้ได้ได้นักเตะ weak foot สามนี่คือแบบโคตรจะสำหรับผมนี่คือแบบไอ้เฮียแบบล่อซื้อสุดๆอ่ะ มันคือตัว hype ไงโบ มันคือตัวใหม่อ่ะใช่ปะมันคือตัวใหม่แล้วคนมันก็ hype ไงแชท แล้วก็Team of the Week upgrade เฮ้ยฟานเดอร์เฟนโคพาเมอร์อยู่ไหนอ่ะ แปดสิบห้า ใช้เรตติ้ง แปดสิบสี่ เฮ้ยแชท let's go ดิโบ let's go ดิโบ เมื่อวานผมเข้ามาทำ เอส บี ซี แล้วผมก็ออกเกมเลยโบ ผมว่าผมจะลองเปิดก่อนแล้วกันแชทมา maybe maybe we got something W nope nope alright แชทผมได้โบโซ่อ่ะ โบโซ่แปดสิบสองมั้ยเนี่ย มันเรตติ้งแปดสองป่ะโบโซ่อ่ะ เด้แปดสองคูณสาม oh my god ดีเยโอ้โหเหี้ยหลุยโซเลสมึงหยุดดิ เฮ้ยเราเราโฟกัสหนึ่ง coin pack ก่อนแชท ได้ข่าวว่าเขาได้เอ็มปัปเป้กันพึ่มพำพึ่มพำโบโบ W ไม่หนึ่ง coin pack อะ let let's see หนึ่ง coin pack ไหมจี maybe โคพาเมอร์โบ maybe โคพาเมอร์ ผู้หญิงแชท ไม่วอล์กว่ะโบ เกตเคิร์กอังกฤษ แอล บี ขาวปะเชลซี What alright หนึ่ง coin pack โบเขาบอกว่าการันตีแปดสี่โบกหนึ่งใบได้แล้วก็ได้ได้ได้ฮีโร่ตัวยืมสี่วันนะเว้ย ช่องแชทว่าไง เขาได้ฟานไดกันพึบพับจากแพ็คนี้ ฟานไดพึบพับสามล้านกว่าเลยอะนะ alright โบ การลงทุนมีความเสี่ยงแชท นี่คือวิทยาทานนะครับทุกคน นี่คือตัวอย่างไมจี Hero Welcome Pack ทุกคน สามหมื่นห้าพัน coin นะครับผม I will be there for sure alright แชท coin ผมไปแล้วโบ I got walk out อิตาลี บาเลล่าป่ะ นิโคโลบาเลล่าป่ะโบ สามหมื่นห้าบาเลล่ามีราคาไหมแชท Damn แปดสิบเจ็ด เฮ้ย this guy ผมว่ามี potential โบ นิโคโลบาเลล่าแชท ได้โปรดราคาเกิน สามหมื่นห้าพันเธอขอร้อง โอ้ yes yes ได้ฮีโร่ตัวยืมอ่ะ my G เอาง่ายๆขอแบบ ขอแบบได้ใช้งานลง futchamp จะดีมากทุกคน Let's get it ว้าว ว้าว dude ผมว่าแฮร์รี่คีเวลไม่แย่นะเว้ย my G แฮร์รี่คีเวลไม่แย่นะเว้ยแชทเชียร์ลุ้นว่ะ ลุ้นว่ะ dude เรียบร้อยโบปาลาซิโอหัวจะปวด Give me ซอนเฮงมิน Give me โคพาเมอร์ Give me whatever สิบเอ็ด ตัวจริง Here we go ไม่ walk แชท ซี เอ็ม โอ้ ซัมซุงซัมซุงสปอร์แฮร์รี่เคนเหรอ วิ่ง แปดสิบ ใช่ปะแฮร์รี่เคนวิ่ง แปดสิบ บาเยิร์นมิวนิกเกมล่าสุดเพิ่งแพ้ไปใช่ไหมเพิ่งแพ้วิลล่ามา my G skill move สาม weak foot สี่กองหน้าตัวใหญ่เร็วคม เร็วไหมไม่รู้แต่แบบว่าแต่คมสัสๆโบเวอร์จิลฟันได pace แปดสิบเอ็ด end game โบ ผมบอกให้อยู่ยาวๆ ตัวนี้อยู่ยาวๆ ยันที Team of the Season หรือเปล่า อยู่ถึงประมาณเดือนมีนา ตัวนี้ผมบอกเลยนะเว้ยเดือนมีนาคมอ่ะ เผลอๆไอ้กองหลังที่ติด ที วาย ยังไม่เก่งเท่าฟันไดเลยมั้งเอาจริงเอาจริงนะเว้ยโบ ผมว่ากองหลังคนไหนติด ที วาย ยังไม่เก่งเท่าฟันไดตัวนี้เลยมั้งไอ้เหี้ย everything อ่ะฟันไดคือ everything my G เออ อีกคนนึงคือหุยใครฮาเวดอยากได้ป่ะโบ ล่าสุดสัมภาษณ์บอกว่า ถ้าเกิดว่าได้แชมป์กับอาร์เซนอลคงจะมีความหมายมากมากกว่านี้นะครับผมอเลฮันโดกานาโชบอย อัพไหมถามก่อน อัพไหมตัวนี้โบ มี potential ไหมแชท inside forward คุณคุณอาจจะแบบว่าอยากได้ฟันไดอยากได้เบลลิงแฮมกันใช่ป่ะ ผมแบบผมอยากได้ตัวนี้ my G This is my dream card โบสามสามทุกคน meta การ์ดทองสามวันแรก meta การ์ดทองสามวันแรก my G เฮีย I need him my G ผมอยากได้ตัวนี้ ผมอยากลองตัวนี้อ่ะ อยากได้มาโลกุสโตโบ ผมยังไม่เคยได้ได้ RTTK การ์ดสีฟ้าเลยว่ะ Let's see what we got. Nothing, nothing special โบ แอล เอ็ม อังกฤษพรีเมียร์ลีก ไม่แต่ผมว่าจอร์ดอนซานโช my G Small Prime Gold Pack แชท No walk out again my G ซี เอ็ม ผู้หญิง เยอรมัน แดง dude โอลิมปิกลียงเลยอ่ะบอหูขอให้ทุกคนโชคดีนะว่าใครกด futchamp อยู่ ขอให้ W เจอเกมไม่หน่วงไหมจี Small Rare Go Pack ทุกคน Let me see promo one more time มี No promo again Walk out ขายได้ เทรนมาเทรนได้สเทรนนะอาโนป่ะอาโนป่ะ Damn อาโนอ่ะบอ Damn กองกลางของเซาเกตไมจี รู้หรือไม่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่ไม่ได้กด Subscribe เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์กด sub ให้ผมหน่อยนะครับ thank you แล้วก็มีอันสุดท้ายแชท Prime Mix Player หกใบแลนะเว้ย E A What is that R B ท็อตแนมมะเปโดพอลอบอโอ้ดูยังไม่เห็น promo เลย มีสามแพ็คเอาไปโบเจ็ดสิบห้าโบงหนึ่งใบ Here we go ครับ No walk out chat ซี ดี เอ็ม ผู้หญิงอังกฤษ อันนี้ปะชื่อชื่อขึ้นต้นด้วย W ปะ Walsh ภาคที่แล้ว แปดสิบห้าปะภาคนี้ แปดสิบห้า เหมือนเดิม แปดสิบคูณสิบ ทุกคน อี เอ give me promo dude give me promo yes sir still no promo dude ไม่ walk ด้วยไหมจีเปาลินย่า แปดสิบห้าปะ Damn that's tough ไหมจี that's tough มีสิทธิ์แปดสี่ลืมๆไหมอู้ all for the สุดท้ายแล้วโบ ยี่สิบสี่ ใบ การันตีแปดสี่โบหนึ่งใบครับทุกคน Here we go No promo again ไม่ walk ด้วยแชท ผมว่า ไอ ดี ผมตอนนี้เหมือนติดไอ้นี่อยู่อะติดแบบเขาเรียกว่าอะไร อาถรรพ์เนี่ยอะน่าจะอีกสักพักหนึ่งอะเพราะว่าดวงดีมากๆไปแล้วไง ไอ ดี ผมว่าอีกสักพักหนึ่งเลยอะอีกสักพักเลยแหละตรงไปอย่างนี้อีกสักพักอะว้าวผมได้ promo โบ damn แบบไม่คาดหวังโบ ผมได้ทีมสองแล้วโบ ท่านลอง ท่านลองดูแปดสิบสี่อาร์เจกอัมสเตอร์ดัมว่าไง อัพสุดไหม